สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อาหารเย็นแม่ Amon นะคะ หายไข้แล้วค่ะเจ็บคอ รู้สึกว่าจะเริ่มหายแล้วอยากกินเปรี้ยวๆตอนนี้ก็ทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วนะคะก็ยังจะอยากกินส้มตำรีบมาตำส้มตำเลยค่ะเนี่ยค่ะตำส้มตำแล้ววิ่งไปซื้อกุ้งมาแพ็คหนึ่ง ไม่มีกุ้งตัวใหญ่มีแต่กุ้งตัวเล็กๆอย่างนี้ก็พอกินได้อยู่ค่ะ กุ้งเล็กก็อร่อยค่ะกุ้งใหญ่ก็อร่อยเหมือนกัน เนี่ยค่ะตำส้มตำแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆดูน้ำดูสีสันสิ น้ำเข้มข้นมากปลาร้าหอมๆอร่อยๆแล้วก็ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวที่แม่ Amon ผัดไทย เหลือแต่ว่า ก็เอามา ดัดแปลง แทนขนมจีนนะคะเนี่ยก็จะใส่ตรงนี้นะคะ หมุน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 ใส่ตรงนี้นะคะ อืม สีสัน สีสันหมุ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 นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> กินง่ายๆเนาะชีวิตต่างแดนเนาะ เนี่ยค่ะ หมุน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  ค่ะ กินไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่จับแม่กำลังจะแต่งให้มันสวยๆ อาหารเย็นแม่วันนี้ คุณลูกทานไปแล้ว
อาหารปลา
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 อาหารแม่
อาหารปลา
แม่ใส่หมุนหมุน
อาหารปลา
ค่ะเพื่อนๆลูกชายบอกอาหารปลา ไม่ใช่ค่ะอาหารแม่ วันนี้หิวมากๆค่ะ คอแห้งคอเจ็บคอมาตั้งหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่หายวันนี้น่าจะหายแล้วค่ะ นี่ค่ะใส่ขนมจีน อืมนี่ค่ะสีสัน ส้มตำนี่ก็กินไม่หมดหรอกค่ะนี่เหลืออีกตั้งเยอะเนี่ยต้มไว้ เดี๋ยวรอบสองกินรอบสองนะคะ ส้มตำนะคะส้มตำแม่ Amon พร้อมกุ้ง ลวกส้มตำหอมๆ เผ็ดๆค่ะด้วยสลัดทานกับสลัดนะคะ มาค่ะชวนเพื่อนๆมากินส้มตำกับแม่ Amon นะคะ หายเจ็บหายไข้แล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า อันนี้ก็ยังมีอีกค่ะแม่ Amon แช่ไว้ตั้งเยอะเนี่ย เดี๋ยวจะทำเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวแช่ไว้ก่อนยังไม่ได้เอาออกจาก จากหม้อเลยค่ะ แบ่งมาต้มนิดนึงค่ะแบ่งมาต้มนิดนึงกินกับส้มตำนะคะ มาค่ะมาทานด้วยกันนะคะ อาหารวันนี้อาหารมื้อเย็นของแม่ Amon ค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่ Amon จะเอาไปที่โต๊ะไปนั่งทานด้วยกันนะคะ มากินส้มตำค่ะ ส้มตำเผ็ดๆ
Zowel binnenbelgië als in het buitenland.
Mijn paard is echt superleuk om te rijden.
Na deze top is vooral actie nodig, want van de vorige afspraken gemaakt in tweeduizend tien is geen enkel doel bereikt.
Prinses Astrid en de Belgische economische missie in Japan
ส้มตำเผ็ดๆอร่อยๆค่ะ
hebben in de havenstad Nagoya het lint doorgeknipt van de eerste ferryboot die wordt aangedreven door waterstof.
อืม อืม
Koning.
เด็ก
Here, the detainee's demeanor takes a bizarre turn. He no longer appears nervous. Instead, he seems calm,
อืม
even flippant, in the face.
มาค่ะเพื่อนๆ คำใหญ่ๆเลยค่ะ พ่อบ้านก็เปิดทีวีเสียงดังแม่ Amon ก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆก็ไม่ได้คุย มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เผ็ดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยค่ะ สะใจมากๆเลย ขี้หูขี้ตาออกเลยค่ะเพื่อนๆ ขออภัยค่ะเพื่อนๆ มันเผ็ดจริงๆจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ กุ้งหวานหวานค่ะเพื่อนๆ หัวมันแม่ Amon ไม่กินนะ มันมันเนาะ กินแค่ตัวมันค่ะ หัวมันมันเป็นไขมันเยอะ ไม่กล้ากินค่ะ ตักทิ้งเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆ เนื้อหวานหวานค่ะ กุ้งสดๆเลยค่ะ กินกับสลัดเข้ากันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หิวกันหรือยังคะ หิวก็มานั่งทานกับแม่ Amon นะคะ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ พอดีลูกเล่นเสียงดังนะคะเพื่อนๆ Amon ก็เลยปิดเสียงไว้ เสียงรบกวนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ อืม น้ำซุป น้ำปลาร้าค่ะ ไม่ใช่น้ำซุปค่ะ น้ำปลาร้าเข้มข้นมากๆเลยค่ะ อร่อย นานๆกินทีก็อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กินกับสลัดอ่อนๆ เข้ากันรสชาติ โอ้โห ถูกใจแม่ Amon มากๆเลยค่ะ ตำเองชมเองนะคะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มานั่งทานด้วยกันนะคะ อร่อยจริงๆ ไปออกไปโทมัสจะเข้ามาทำไมแม่ทำวิดีโออยู่ ลูกชายก็ <laughs> อยากจะเข้ากล้องด้วยค่ะเพื่อนๆ เยี่ยมเลย อร่อยมากๆ ได้กินส้มตำแล้วก็สบายเนื้อสบายตัวค่ะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ ใหญ่แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ ไปหาซื้อตัวใหญ่ๆไม่ได้ ได้ตัวแค่นี้มา แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ หวานๆค่ะเพื่อนๆ กุ้งสดหวานมากๆ ได้กินส้มตำแล้วมีแรงค่ะเพื่อนๆ เผ็ดๆ ขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะ อยากกินปลาร้าทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ อืม หัวกุ้งมันก็มีมันเยอะไม่กล้ากิน อืม อืม อาค่ะ กินส้มตำ กินมือหรือว่ากินช้อนดี
Missie naar haar land.
อืม กุ้ง ซื้อมาสองแพ็ค ตัวใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ อืม
Geweldig toch?
ใหญ่อยู่นะ
Geweldig nieuws voor de jongere kijkers.
เนี่ยเห็นไหมกุ้ง
En als u
อืม จะกินหมดไหมเนี่ย
dan moet u minstens ook kunnen meepraten met de kleinkinderen.
อยู่นี่ก็มี อยู่ใน จานตัวเล็ก
Want
โอ้
Like Me, de razend populaire reeks op Ketnet,
อื ม
waarin oude Vlaamse liedjes een nieuw kleedje krijgen,
อืม อร่อยเปรี้ยว
stopt ermee. Binnenkort wordt het laatste seizoen uitgezonden.
อืม
Hier zijn we dan. Het laatste jaar.
อืม
Goed nieuws voor de fans van de razend populaire jongerenreeks Like Me. Het vierde seizoen is begin volgend jaar te zien op Ketnet en het is meteen ook het
อืม อืม
Heeft met Michel Preud'homme dan Bart Verhaeghe. Michel Preud'homme.